แม่ไม่อายเหรอเวลามีเพื่อนบ้านถามแบบนี้
อันนี้นั่นนี่พวกจิตใจมัน ไม่ปกติคนพวกนั้นน่ะ คิดอยู่แต่อย่างนั้นน่ะคิดอยู่แต่เรื่องนั่นเนี่ย
อืม
เรื่องที่ว่า ต้องหาคนรวยต้องหาผัวรวยนะแบบนั้นเนี่ยสอนแต่วิธีหาผัวให้ลูกไม่คิดที่จะสอนวิธีทำมาหากินในลูกให้การศึกษาลูกอีกคนพวกนี้พวก บอกไม่ถูก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่กันในช่วงอย่าหาว่าแม่สอนนะคะ ประเดี๋ยวเนี่ยเราจะต่อสายนะคะ ไปหาคุณนายมันนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาฟังกันว่าวันนี้เราจะมีประเด็นเรื่องอะไรที่จะมาคุยกันอีกแล้วนะคะ กับแม่กับลูกนะจ๊ะ จะรับหรือเปล่า ฮัลโหลแม่
อ่า
ทำอะไรอยู่คะ
ดูดูโทรทัศน์
ดูเรื่องอะไรอยู่ ดูอะไรอยู่ ดูข่าวหรือว่าดูอะไร
ซุปเปอร์อัจฉริยะเด็กมันเก่งมันรู้หมดละรุ่นไหนรุ่นไหนอ่ะ
อ๋อ
เด็กอายุกี่ขวบเก่ง
โอเค แม่เข้าประเด็นกันดีกว่านะเมื่อหัวหวยขูดออกมาแล้วได้หนึ่งปอนด์ เข้าประเด็นกันดีกว่าแม่วันนี้เนี่ย ลูกมีเรื่องจะถามหน่อยวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องลูกเขยดีกว่า
อืม
อ่ะแม่ลูกถามหน่อยว่าอ่ะจากประสบการณ์ที่ลูกแต่งงานมาในชีวิตเนี่ยลูกแม่แล้วถามก่อนแล้วแม่แม่ไม่ได้เคยที่ต้องมาเรียกสินสอดไม่เคยเรียกเงินเลยแม่จำได้ไหมตอนนั้นที่
ไม่เอา
ที่เขาเขาถามมาว่าแม่
ไม่เอา บ้านจะให้แม่ไม่เอา
แม่อยากได้อะไรแต่แม่บอกว่าแม่แม่ไม่ต้องการใช่ไหมตอนนั้นน่ะทำไมอ่ะทำไมถึงแม่ไม่อยากได้ลูกถามหน่อยทั้งทั้งที่สามีเก่าลูกเขาก็ถามว่าแม่แม่อยากได้อะไรไหมเพราะว่าเขาก็รู้วัฒนธรรมไทยใช่ปะแต่ว่าแม่บอกเองแม่ไม่เอาทำไมอ่ะทำไมแม่ถึงบอกว่าแม่ไม่เอา
ไม่เอา แม่ไม่ใช่เลี้ยงแม่ไม่ใช่เลี้ยงลูกมาเพื่อขายแล้วหากินไม่ใช่พ่อพันหมูแม่พันหมู หรือวัวควายช้างม้าที่จะเอาไปขาย
<laughs> ไม่แต่ว่า
เป็นคน
แม่แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเขาเขาเสนอให้แม่จำได้ไหมตอนนั้นน่ะนานแล้วตอนที่ลูกแต่งงานครั้งแรกอ่ะ
เออ แต่แม่ไม่เอาแม่ไม่เอา
ซึ่งแม่แม่ฉันเป็นคนไม่เอาเองนะคะแต่ว่าคนอื่นฉันก็ไม่รู้นะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่สำหรับพ่อกับแม่ฉันมาเขาไม่เอาเลยทั้งทั้งที่สามีเก่าฉันเขาเสนอนะคะเขาเขาถามว่าเออ
เออ ขอให้ลูกเป็นคนดีอยู่กันไปได้ตลอดรอดฝั่งก็โอเคแล้ว
ค่าสินสอดอะไรยังไงนะเพราะว่าเขารู้วัฒนธรรมไทยอะแต่แม่ฉันกับพ่อฉันบอกไม่เอา
ก็ไม่เอา ไม่เอา
เนาะแม่เนาะ
ไม่ใจไม่อยากเอาของใครทั้งสิ้นเลย
อืมซึ่งเขาไม่เอานะคะนั่นแหละเออ
ที่เราอยากถูกขาย
แล้วเรา เราเราไม่ใช่แค่นั้นลูกก็มานึกถึงแต่ก่อนตอนที่คบกันตอนที่ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะเขาก็เคยถามแชมว่าแชมอยากได้ทองเปล่าตอนคบกันแรกๆเลยก็คือคือเข้าใจป่ะ
เออไม่อยากได้
แม่คือแม่คือเข้าใจป่ะว่าส step ของของเอ่อผู้หญิงไทยอะไรแบบนี้เวลาคบกับฝรั่งสมัยรุ่นรุ่นรุ่นก่อนนะก็จะเป็นแบบว่าฝรั่งก็จะรู้ไงว่าเดี๋ยวต้องซื้อทองให้แต่ว่าคือคุณรู้ไหมว่าอันนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เขาเอ่อ
อยากได้
รักแชมมากหรืออะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นตอนที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยก็คือเขาถามแชมว่าแชมอยากได้ทองหรือเปล่าช่วงแรกๆเลยนะเออเขาจะซื้อทองให้ฉันบอกฉันไม่เอา แม่แต่ว่าบางคนเขาก็มองว่าโง่อีกอะไอ้พวกไม่เอาอะแต่ลูกมองว่าลูกไม่โง่นะแม่นะ
วัดใจกันได้นี่คน
เออบางอย่างมันคือการวัดใจกันอะ
เพราะว่า คือเราเป็นคนที่ไม่อยากได้ของใคร
เออแล้วแล้วนั่นแหละค่ะคือคือคือเอาคนอื่นฉันไม่ทราบนะคะแต่ว่านี่คือพ่อกับแม่จำสอนมาว่า
เอา
ว่าถ้าเกิดว่าโอเคถ้าถ้าเราจะรับอะก็คือนอกจากว่าเราต้องแบบว่ามันจะต้อง
ไม่ได้รักกันด้วยเงินด้วยของมีค่าเงินทองไม่ได้รักกันด้วยของมีค่ารักกันด้วยหัวใจความรักมันสำคัญกว่า
คือมันเหมือนการวัดใจกันอะเออใครที่ถามอะนะเออ คือถ้าเกิดว่าแชมรับตอนนั้นนะคะแชมอาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้อาจจะเป็นไปได้เนาะหรือว่าอาจจะยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ของแชมเนี่ยก็คือ ก็คือเขาเสนอว่าจะซื้อตอนนั้นนะเสนอว่าจะซื้อทองให้นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยคือตอนที่จัดงานแต่งที่กรุงเทพนะคะจัดที่ปิดร้านร้านอาหารสุขุมวิทนะคะในซอยสุขุมวิทซอยสี่ซึ่งสมัยนั้นมันสิบกว่าปีแล้วนะเขาจัดให้ใหญ่เลยนะ นะแม่เนาะงานแต่งก็ใหญ่นะแม่นะแม่ว่าใหญ่ไหมล่ะ
ใช่
เอออยู่ใจกลางสุขุมวิทเลยอะตอนนั้นอะตอนที่ลูกแต่งอะ
อืม
อืม
ใช่
นั่นแหละค่ะก็ คือประสบการณ์แม่แล้วลูกถามหน่อยอะแล้วแล้วเออ ในฐานะที่แม่เป็นแม่เนี่ยทำไมแม่ถึงไม่อยากให้ลูกได้ได้เออผัวรวยผัวอะไรหรอ
คนเราบางทีคนรวยมันวัดใจกันไม่ได้หรอกถ้าเราเกิดเราไม่ได้รวยเท่ามันมันอาจจะไม่รักเราจริงก็ได้คนรวยมันมีเงินแล้วมันจะไปซื้อใครก็ได้
หรอไม่แต่ค
ไม่มีค่าที่คนรวยหรอก ก็ดูทั่วไปเห็นไหมน่ะ มันนึกดูอย่างเมื่อไหร่ก็ได้คนรวยอ่ะ
อืมแม่แม่ไม่ได้อยากให้ได้ลูกได้ดีเหรอได้ผัวรวยได้ดี
ใช่ไหม ไม่รัก ถ้าเขาเป็นคนดีก็โอเคแต่ถ้ามันดูกันแล้วมันไปไม่ยืดอ่ะเราไปคนรวยอ่ะถ้าเราไม่ได้รวยเท่าเขาอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
และอย่างเราก็ไม่ต้องการด้วยเราก็มีของเราอะไรก็ทำเป็นตามเราต้องใช้ความสามารถของเราในการทำมาหากินไม่ใช่เราหวังที่เป็นกอบโกยของเขาเพราะรวยก็คือให้เขาเจริญเจริญไป
อืม อืม
แต่ว่าเราเราเราไม่อยากจะเป็นเครื่องกอบโกยอะไรเขานี่เราไม่ใช่เห็นคนรวยต้องวิ่งเข้าหาวิ่งไล่เข้าไปโอ้กูจะเอาตังค์หวยได้เพื่อจะได้เงินมาสบายไม่ใช่
อืมอืม
เราไม่ต้องการต้องการให้ คนเราต้องมีศักดิ์ศรีหากินด้วยความสามารถของเรามีมือสิบนิ้วสิบตีนเนี่ย
อืม เนี่ยก็คือแชมแชมโดนสอนมาแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เออบางคนที่ถามมาอยากให้แชมเล่าถึงเรื่องของประสบการณ์นะคะ ก็คือ ก็คือแชมว่าแชมไม่โง่นะ เพราะว่าเราคือเข้าใจป่ะเราจะเจอแบบว่าหลายครั้งในชีวิตที่เราโดนโอ้โหพวกคนไทยด้วยกันนะมองดูถูกอุ้ยว่าเราโง่เนี่ยอุ้ยต้องมานั่งลำบากทำงงทำงานดูฉันซิแบบว่าผัวเลี้ยงนู่นนี่นั่นทุกอย่าง แต่ถ้าผัวมันเลี้ยงแล้วถ้าผัวไม่ดีอ่ะฉันก็ไม่เอาฉันก็อยู่ไม่ได้อีกอ่ะ
มันเลี้ยงไปแล้วมันเบื่อน่ะ มันไม่เอาอ่ะมันจะจะคุยคุยของเขาอ่ะเขาก็ต้องมีวันเบื่อไอ้ก็จะเอาแต่เงินมันเป็นไปไม่ได้ที่ตอนนี้ต้องเราต้องช่วยกันทำมาหากิน
เออ แชมแชมแชม
ทุกคนต้องช่วยกันทำมาหากิน
ถึงแม้ถึงแม้ว่าอ่ะแชมบอกไว้เลยนะคะเพราะว่าแชมเชื่อว่าจะต้องมีคนไทยหลายคนที่เจอเอ่อกับคนไทยด้วยกันดูถูกนะคะหาว่าโง่ที่หาผัวไม่รวยทำไมไม่เอาผัวรวยทั้งทั้งที่มีตัวเลือกเลือกในชีวิตแชมอะแชมมีตัวเลือกนะคะพูดจริงๆที่ผ่านมาว่าเยอะมากที่เข้ามาแล้วมีเงินแต่สุดท้ายแล้วแชมเลือกคนที่แชมรู้สึกว่าแชมสบายใจถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะไม่ได้รวยก็ตามแต่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแชมเห็นประสบการณ์มาหลายๆคนนะคะที่มีผัวรวยแล้วโอเคบางคนเนี่ย happy สามีดูแล take care ดีทุกอย่างก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอแจ็คพอตที่แบบว่าผู้ชายมันเปย์คุณได้มันก็เปย์คนอื่นได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ตัวแชมเองเนี่ยแชมมาต้องมานั่งรอเงินผู้ชายเนี่ยแชม แชมว่ามันไม่ใช่อ่ะเออนะอันนี้คือความเห็นของแชมนะคะแต่ละคนเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนมีพื้นฐานมีมีชีวิตมีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันแต่ของแชมพ่อแม่แชมสอนมาแบบนี้ว่า เออเราจะต้องยืนด้วยตัวของเราเองแม้ว่าเราจะเริ่มมาจากยังไงก็แล้วแต่เราต้องต่อยอดเราต้องเรียนรู้เราต้องหางานทำนะคะนั่นคือความหมายของตัวเราเองใช่ไหมแม่
ใช่เราต้องศึกษาความรู้และความสามารถของเราสิบมือของเราหนึ่งสมองของเรา
อืมถึงแม้ว่าอ่ะอ่ะแม่ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าผัวไม่รวยแล้วถ้าเกิดว่าระหว่างผัวไม่รวยแล้ววันหนึ่งถ้ามันเบื่อมันก็ทิ้งแล้วจะมานึกเสียดายอุ้ยทำไมตอนสาวๆไม่หาผัวผัวรวยถ้าแชมนะ แชมไม่รู้สึกเสียใจนะคะแชมรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ามันมันเลือกผิดถึงแม้ว่าผัวไม่เลือกผัวไม่รวยแล้วเลือกผิดเนี่ยมันก็คือมันก็คือประสบการณ์ที่เราผ่านใช่ปะมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมันทำให้เราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างน้อยเราก็ภูมิใจอะว่าเฮ้ยฉันฉันยืนด้วยลำแข้งของตัวเองฉันผ่านฉันเจออะไรมาด้วยด้วย
จะบอกก็ที่ที่พอสิ้นเดือน
ตัวเราเอง ไม่ใช่แค่แชมป์คนเดียวนะคะในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณตั้งแต่ตอนที่ นะคะตอนที่เราแต่งงานเรามาอยู่นี่นะคะเราคบแต่ละคนเนี่ยในชีวิตในอดีตเนี่ยเออที่อยู่กันแบบนานๆเลยแล้วเขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาทำงานธรรมดาธรรมดาทั้งที่เรามีตัวเลือกเนี่ยเราโดนว่านะคะว่าอุ้ยดูถูกสารพัดแม่แล้วหาว่าเราโง่อีก ฉันว่าฉันไม่โง่นะเออฉันว่าทุกอย่างเวลาฉันเลือกใครเนี่ยฉันมองเหมือนกับการเลือกคบเพื่อนน่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่มาว่าฉันแบบนั้นฉันตัดออกไปเลยนะคะอันนี้คือเรื่องจริง
ใช่
ซึ่งถ้าเขาถ้าความ
ใช่
mindset เขาเป็นแบบนั้นเขามาดูถูกเราที่สามีเราเป็นแบบนี้มึงก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับกูมึงก็ไปอยู่กับสังคมปลอมๆของมึงไปชีวิตไฮโซชีวิตหรูหราหมาเห่าให้มันเห่าให้มันหอนไปดิฉันมี happy แล้วก็มีความสุขอยู่กับสังคมเล็กๆกับเพื่อนกลุ่มเล็กๆแต่มีความ
เราจะทำอะไรก็ได้
แต่มีความจริงใจให้กัน
ที่เรา เราจะทำอะไรก็ได้เราจะไปไหนก็ได้เราไม่ต้องไปโยเออไหนขอตังค์หน่อยสิไหนโอ้ มันไม่ใช่
ใช่ แล้วอาจจะบอกอย่างหนึ่งแล้วคือ คือ ถึงแม้ว่าสามีเราไม่รวยเนี่ยแต่จริงๆแล้วคือการที่เราจะมีคบแม่ต่อให้คนรวยก็เถอะเวลาเขาคบใครเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการความจริงใจหรือเปล่าลึกๆของทุกคนนะแม่แม่ไม่ต้องดูอะไรดูเพื่อนลูกหลายคนดิอย่างเวลามีปัญหาเนี่ยหลายคนก็อยากที่จะมาช่วยอยากที่จะมาเสนอยุ่นนู่นนี่นั่นให้ใช่ไหม มันทำมันทำให้เราเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่คนเราอะสิ่งที่คนเราต้องการน่ะคือความจริงใจให้กันมันไม่ใช่เรื่องเงินเงินน่ะมันโอเคมันมันก็สำคัญนะคะแต่ความจริงใจอะมัน มันซื้อไม่ได้
จะโอ้ยจะ เห็นแก่โลกของเขามันไม่ใช่
นั่นนะคะความจริงใจของคนน่ะมันซื้อมันหากันไม่ได้นะคะมันแหลกันไม่ได้ นะวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องดูออกว่าอีนี่เนี่ยมึงอยากได้เงินกูนะคะ เออคบกันด้วยคบกันด้วยผลประโยชน์คบกันด้วยอะไรอ่ะ
ได้ มึงมีเงินกูจะเหวี่ยงมึงเมื่อไหร่ก็ได้พอมันเบื่อแล้วมันก็เหวี่ยงก็เห็นอยู่สังคมเละเทะแบบเน่าเฟะแบบ
อืม
เยอะ
ใช่ นั่นแหละค่ะเอออันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะจากประสบการณ์นะคะที่ฉันเคยเล่าให้ฟังว่าคบกับผู้ชายรวยอ่ะฉันฉันรู้สึกอึดอัดนะ อันนี้อาจจะเป็นอันอ่ะบางคนอาจจะเจอ happy ก็ดีไปฉันฉันเคยคบแบบว่ารวยรวยมากๆแล้วฉันรู้สึกอึดอัดฉันอยู่ไม่ได้ทุกอย่างมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวตนของฉันแล้วฉันมานั่ง fake ไม่ได้อ่ะเออ นะคะ
ไอ้แชมป์ที่แชมป์พูดเด็กภูเก็ตที่รวยอะแม่บอกว่าแชมป์อยากหย่าเลยลูกเดี๋ยวมันจะลงไปฆ่าเอา แล้วพ่อแม่ก็คงไม่อันจะขัดเราด้วยหรอก
<laughs> แล้วก็มีอีกหลายคนแม่ในชีวิตที่ผ่านมาที่แบบว่ารวยแล้วสุดท้ายแล้วลูกก็ไม่รู้สึกลูกไม่รู้สึกมีความสุขอ่ะ เออ แม่จำคนยิวได้ไหมที่ลูกเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ตอนนั้นที่ลูกไปอยู่ด้วยกับเขาอ่ะ
เออ
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรา เรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้อยากใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นฉันเป็นฉันฉันเคารพนะคะในความชอบของแต่ละคนไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แต่ว่าบางคนที่ชอบมาก้าวก่ายเออไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมึง มึงไม่ยอมรับความแตกต่างของคนหรอนะคะ ดิฉันชอบแบบว่าความเป็นอิสระแบบนี้เนี่ยคือจะทำอะไรก็ได้ กูจะพูดอะไร กูจะขี้ กูจะตด กูจะอะไรก็ได้ไม่ต้องมานั่งแอ๊บนะคะ อืม ใช่ไหมแม่ <laughs> ไม่ต้องมานั่งแอ๊บเป็นผู้ดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็คือเออโอเค เวลาเราออกไปไหนมาไหนเนี่ย เรารู้จักกาลเทศะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบว่าด้วยกันกับผัวแล้วเนี่ย บางทีแม่คบแบบคนรวย มันจะต้องมานั่งตามใจ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรมันไม่ถูกใจเขา มันไม่ใช่เลย ถ้าใช่ไหมถ้าเกิดว่าผัวไม่ถูกใจดิฉันก็ด่าค่ะ ดิฉันก็ว่าทันทีเลยนะคะ อืม นะแม่เนาะ แล้วแล้วแม่ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเหรอเวลาพอพอแม่ก็รู้นี่ว่ามันว่าบางทีเนี่ยก็มีคนที่ชอบถามแม่เหมือนกันที่แม่เล่าให้ฟังว่าอุ้ยลูกมีเงินเท่าไหร่
จ้ะ
ลูกไปทำงานอะไรแล้วสามีรวยไหมที่แม่บอกว่าข้างบงข้างบ้านอะไรก็เคยถามนู่นนี่นั่นแล้วแม่รู้สึกยังไงเวลาแม่เจอคำถามแบบนี้
อืมเออ อืม ได้ได้ แม่ก็ว่าเอา
แม่ว่า
รวยไม่รวยไม่ ดีเที่ยวหาคนรวยเราไปเรียนหนังสือเราไปใช้ความสามารถของเราในการทำมาหากิน
แม่ไม่อายเหรอแม่ไม่อายเหรอเวลามีเพื่อนบ้านถามแบบนี้
เราไม่สนหรอก ไม่ อันนี้นั่นนี่พวกจิตใจมัน ไม่ปกติคนพวกนั้นน่ะ คิดอยู่แต่อย่างนั้นน่ะพูดอยู่แต่เรื่องนั่นเนี่ย
อืม
เรื่องที่ว่า ต้องหาคนรวยต้องหาผัวรวยนะแบบนั้นเนี่ยสอนแต่วิธีหาผัวให้ลูกไม่คิดที่จะสอนวิธีทำมาหากินในลูกให้การศึกษาลูกอีกคนพวกนี้อีกพวก บอกไม่ถูก
โอเคนี่เพื่อนๆทราบแล้วนะคะวันนี้เนี่ยก็มาคุยมาเมาให้ฟังเนี่ยเออว่านะคะ เยอะมากคำถามนู่นนี่นั่นความเจาะแจ๊ะของสังคมไทยนะคะโดยเฉพาะพวกที่ชอบสอดรู้สอดเห็นสาระแนเรื่องชาวบ้านนะคะทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ยบางคนโอเคส่วนใหญ่อะคนที่ถามอะคือคุณเป็นคนที่เออไม่ได้มีชีวิตที่ perfect หรอกคนที่เขามีชีวิตที่ perfect เนี่ยเขาจะไม่มานั่งถามหรอกนะคะว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่เอาผู้ชายรวยอีพวกที่ถามเนี่ยคืออีพวกที่แบบว่าแถกเหงือกอะนะคะดังนั้นเนี่ยนะใครที่เจอกับปัญหาแบบนี้เนี่ยอีพวกแถกเหงือกอีพวกมีจิตริษยา นะคะ เห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้ทั้งๆที่ผัวไม่รวยนู่นนี่นั่น แล้วมาทำเสนอว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีจิตใจมีเมตตาเป็นห่วงเป็นใยที่เออเห็นว่าเราอยู่กับผู้ชายไม่รวยนู่นนี่นั่นเนี่ยบอกเลยเรื่องของฉันนะคะ ถ้าเธออยากมีผัวรวยก็เรื่องของเธอ เธอมีไปฉัน happy ฉันมีความสุขเนี่ยแหละเราก็โฟกัสแค่ผัวเราโฟกัสแค่ชีวิตเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเรามานั่งคิดแล้วมานั่งเปรียบเทียบเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสังคมที่คน fake กันเยอะไงแล้วบางทีคุณไม่รู้หรอก คุณดูแต่ภายนอกเขาดู happy เขาดูมีความสุขกันนะคะ แต่คุณไม่รู้ว่าภายในของแต่ละครอบครัวที่มีสามีรวยที่มี สมบัติมากมายเนี่ยข้างในมันเป็นยังไง โอเค บางคนอาจจะมีความสุข happy แต่หลายคน ที่ประสบการณ์ที่ฉันเคยเห็นมานะคะ คุณสุดท้ายแล้วอะชีวิตคู่มันคือเรื่องของคนสองคน คุณอยู่กับใคร ยังไงก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสุข โฟกัสในสิ่งสิ่งนั้นค่ะนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปมองว่าชีวิตใครเขาจะหรูหราหมาเห่าแค่ไหน ปล่อยเขาไปค่ะนะคะ ใครพูดอะไรมาปล่อยเขาไปนะคะ มันคือชีวิตเรานะคะชีวิตฉันมีความสุขวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งที่มีขอบคุณสามีที่รักคุณขอบคุณนะคะ โลกใบน้อยๆของคุณ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกมีเต้ามีครอบครัว ที่แบบว่าเป็นครอบครัวแล้วอะเนาะโอ้โฟกัสแค่นั้นแหละค่ะ คนอื่นไม่ต้องไปสนค่ะคำพูดของคนนะคะ ใครพูดได้ก็พูดไปเมาส์ไปนู่นนี่นั่นไป แต่อย่าเก็บมาใส่ใจดีที่สุดค่ะ ใส่ใจแค่ครอบครัวเรา ใส่ใจคนที่เขารักเราแค่นั้นพอจบค่ะนะคะ